เด้อชีวิต
หือ
คันมันฮ้อนแบบมื้อก่อนบ่ได้เด้มื้อนี้หนาวอากาศดีว่ะ อยู่มันอยู่ไกลๆเฟืองแล้วมันบ่ได้คันคายนะ
มื้อนี้ เออ
อืม
จังหวะ
ทางพุ่นก็กำลัง ไอ้ข้าวหลามอยู่ครับ ไอ้ข้าวหลามอยู่เดี๋ยวอาจารย์รันไปเอาไม้มาจากข้าว มาหน่อยเบาคาราโอเกะมาเตยจักบาท
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดข้าวหลามเพิ่นเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเออ โดยอ้าวโอ้ยสิถ่ายข้าวหลามบ่ได้ถ่ายก้นคนเนาะโอ้ยเนาะ หันหน้ามาแหน่โอ้ย นั่นแหละนั่นแหละข้าวหลาม อันนี้เป็นข้าวในกระบอกเด้อครับเด้อ นี่ข้าวในกระบอก บรรยากาศในการ เผาข้าวหลามยามหน้าหนาวไว้สู่กันกินครับ ฟังลำกันไปนำเดี๋ยวมาเบิ่งฟัง อาจารย์ลิ้น มือ คีย์บอร์ดแจ๊สเดี๋ยวสิมื้อนี้ อาจารย์ลิ้นมื้อนี้สิเล่นแจ๊สอีสานพอเป็นกลิ่นไอจักหน่อยเนาะ
อีสาน แม่นครับ
จังหวะก็สิเป็นแนว ออกบูบูแจ๊สแจ๊สเดี๋ยวคนสิงงว่าแจ๊สมันคือหยัง
โอ้ดีเจดังมาสิมาเล่นน้ำแนวกัน
มาโลดมาโลด
มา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 
อันนี้อัดโดยเสียงระบบสเตอริโอ รอบทิศทางนะครับ โอเค เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยว ไล่วิธีพี่ต่อไปก็ได้เดี๋ยวให้อาจารย์รันมาก่อนเดี๋ยวเราสิระบบ จะข้าวกันครับ